หน้าหน่อก็ต้องกินหน่อ หน้าเห็ดก็ต้องกินเห็ด หน้าจิกุ่งก็ต้องขุดมากินนะเจ้า มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาขุดจิ้งหรีดกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะ ก็มีแค่เสียมกับข้องที่ใส่นะคะ เราก็เริ่มเดินหารูของน้องจิ้งหรีดกันเลยค่ะ จะบอกว่ารูของมันเนี่ยหาง่ายมากเลยนะคะ เพราะมันจะแตกต่างจากดินทั่วไปค่ะ มันก็จะมีขุดรูไว้แบบนี้เลยนะคะ เราก็ลองเดินเดินหาได้เลยค่ะ ส่วนแบบนี้นะคะ น้องจะไม่ได้มีในรูแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการขุดไปเลยค่ะทุกคน ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็คือขุดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ารูไหนไม่มีเราก็เปลี่ยนไปอีกรูหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยฝนตกนะคะ ช่วงนี้ก็เลยขุดง่ายมากๆ แทบจะไม่ต้องเปลืองแรงเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วค่ะตัวที่หนึ่ง ลักษณะรูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็ทำการขุดไปเรื่อยๆค่ะ น้องก็จะกกอยู่ในดินนะคะ เราก็ดึงออกมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปขุดอีกรูหนึ่งค่ะ การขุดนี่นะคะ จะไม่เป็นผลดีต่อสวนที่เขาไม่อยากให้ขุดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือสวนของเราเอง เออเราขุดเสร็จแล้วเราก็ถมเลยนะคะ เออมันก็วิ่งเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ขุดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน ตัวที่สี่ อันนี้ก็จะให้ดูว่าน้องนะคะ อยู่ประมาณนี้เลย ถ้าเราขุดใกล้ถึงตัวเนี่ย เราก็จะค่อยๆทนุถนอมนะคะ ไม่ให้มันเนี่ยปูดเก่งนะคะ ทุกคน เป้าหมายของเรานะคะ ก็ไม่ได้ว่าอยากได้เยอะหรือว่าเอาไปขายนะคะ เราแค่ขุดแค่พอกิน แล้วก็พอแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือเอามาให้คนนี้นี่เอง คุณตาของเรานะคะ นานๆจะได้กินทีเนาะ